สวัสดีครับ iOS 14 เพิ่มคุณสมบัติใหม่หลายอย่างในการช่วยปกป้องข้อมูลส่วนตัวของเราได้อย่างมั่นใจครับ หนึ่งในนั้นที่น่าใช้และมีประโยชน์มากๆ นั่นคือการป้องกันแอปต่างๆ เข้าถึงรูปและวิดีโอของเราได้ด้วยครับ หรือจะเลือกจำกัดให้เข้าถึงเฉพาะรูปและวิดีโอที่เรากำหนดไว้ตั้งเอาไว้เท่านั้น ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลทั้งหมดได้ ทำให้เพื่อนๆมั่นใจได้ว่าแอปต่างๆ จะไม่สามารถแอบ Copy แอบไปส่อง แอบเข้าไปดู หรือแอบขโมยรูปและวิดีโอของเราได้ง่ายๆ ไปดูวิธีกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะความเป็นส่วนตัว แตะรูปภาพ จากนั้นแตะเลือกแอปที่ต้องการตั้งค่าได้เลยครับ ในตัวอย่างนี้เช่น Facebook ในหน้าจอการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถเลือกได้ระหว่างไม่มี นั่นคือไม่สามารถเข้าถึงรูปหรือวิดีโอของเราได้เลยครับ หรือเลือกรูปภาพทั้งหมด เพื่อให้เข้าถึงภาพและวิดีโอทั้งหมดได้ตามปกติ หรือถ้าต้องการจำกัดว่าเข้าถึงรูปหรือวิดีโออะไรได้บ้าง ให้แตะรูปภาพที่เลือก รายการรูปและวิดีโอในเครื่องของเราจะแสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถแตะเลือกได้จากรายการรูปภาพ หรือเลือกจากอัลบั้มได้ตามต้องการเลยครับ โดยรูปที่เลือกจะมีเครื่องหมายถูกในวงกลมสีน้ำเงินแสดงขึ้นมาให้ทราบ ถ้าต้องการยกเลิกให้แตะซ้ำ เครื่องหมายถูกจะหายไป เมื่อเลือกเสร็จให้แตะเสร็จสิ้น เพียงเท่านี้แอปนั้นๆ ก็จะสามารถเข้าถึงรูปที่เลือกที่เรากำหนดไว้เท่านั้นครับ ไม่สามารถเข้าถึงรูปอื่นๆได้ ถ้าต้องการแก้ไขรายการรูปที่เลือก ให้แตะคำสั่ง แก้ไขรูปภาพที่เลือก แล้วเลือกใหม่ หรือยกเลิกการเลือกได้ตามต้องการง่ายๆแบบนี้เลยครับ จากนี้ไปเพื่อนๆก็มั่นใจได้ว่าแอปต่างๆในเครื่อง จะเข้าถึงรูปและวิดีโอของเรา ตามที่เราตั้งค่าเอาไว้ ตามที่เรากำหนดเอาไว้เท่านั้น ช่วยปกป้องข้อมูลความเป็นส่วนตัวของเราได้ดียิ่งขึ้น เพื่อนๆไปตั้งค่ากันได้ตามต้องการเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ